นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขอเชิญท่านเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการมีฤทธิ์มีเดช
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้มีความเมตตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ได้โปรดเสด็จมาพร้อมบริวารช่วยเหลืองาน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โปรดสัตว์มนุษย์ดวงวิญญาณให้พ้นทุกข์ให้มีแต่ความผาสุกมีบุญมีกุศลด้วยเถิด
พุทธกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนัง อัตถิกายเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวา
ขอ
อิติปิโสภควายะมาราชาโน
ท่านเทวดาเสด็จมาแล้
ท้าวเวสสุวรรณ
ว ท่านปู่เทพเทวดาพร้อมบริวารเสด็จมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ขอเชิญเมตตาสรรพสัตว์ด้วยเถิดขอเชิญท่าน เทวดาผู้ยิ่งใหญ่พร้อมบริวารทั้งหลายเสด็จมาโปรดด้วย ขอทุกพระองค์ทรงเจริญทรงพระเจริญเรียบร้อยอ่าบัดนี้ถึงการเวลาเชิญเสวยน้ำชา ให้เป็นเกียรติให้เป็นสิริมงคลสาธุอา บัดนี้มนุษย์ต้องการความช่วยเหลือ ความเมตตาช่วยแจ้ง ช่วย บอกชี้ทางแนะนำให้พ้นจากทุกข์ทั้งดวงวิญญาณและมนุษย์ด้วย อ้าว ชื่ออะไร
ชื่อณจิ
ดังๆ
ณจิรากุลสิริวรัญชิตค่ะ
จานจิลาปัญหาชีวิตคืออะไร
ณจิราค่ะ ณจิรา
นัทจิลา
ณ ณจิรา
นัทจิลา
ค่ะ
มีปัญหาชีวิตคืออะไร
คือปัญหาเรื่องความความรัก
การงานการเงิน
ค่ะการเงินการงานการเงินสุขภาพค่ะ
ความรักด้วย
ใช่ค่ะไม่สมหวัง
ท่านเทวดา เป็นโรควิตกกังวลด้วย ความรักไม่สมหวัง
ใช่
ครอบครัวมีปัญหาการงานการเงินติดขัดสุขภาพเป็นไงบ้าง
ก็เป็นโรคเครียดนิดหน่อยแล้วก็วิตกกังวลน่ะค่ะ
สุขภาพไม่มาก
ค่ะ
มีเรื่องของเด็กสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กสองคนที่แท้งเป็นต้นเหตุใช่หรือไม่ท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกกันเลยเลยหนอ ถ้ามีเด็กแลนพอ อย่าหวังหนอจะเสวยสุขไง
แล้วยังอยู่ครบหรือเปล่าสองคน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะ อยู่ตลอดเวลา
อ้าว เธอจะยังไงให้เกิดหรือให้อยู่กับเธอ
ให้เกิดค่ะ
ให้เด็กน้อยไปเกิดเลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละนะทำได้ไหมเล่าครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้เมื่อไหร่จ๊ะ
พร้อมบวชเลยค่ะ
พร้อมบวชเลยทำได้
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตาอืม
ชายหนึ่ง
ครับ
หญิงหนึ่งเหรอ
ครับ
หนึ่งชายหนึ่งหญิง อ้าว ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
อืมชื่อประชาครับ
ประชา
ครับ
อีกหนึ่งสาวชื่ออะไร
กับกุสุมาน่ะปู่บอกให้ด้วยหนูไม่น่ากุสุมาหลวงตาทำไมข้างหลังหลวงตามันเป็นยังไงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ประชากุสุมา เอานะ
มันเหมือนเมืองร้างเลยอ่ะ
อ๋อพวกมันไม่ทำไงเธอเธอว่างก็เธอมาทำแล้วกัน อ้าว
อ๋อ หนูไม่กล้าไปเหรอ
ณ
หนูกลัว
ณเวลานี้ประชากับกุสุมาอยู่กับแม่ตลอดใช่ไหม
อยู่ครับ
ทำร้ายทุกอย่างใช่ไหม
ไม่ไม่ได้โหดร้ายหลวงตา
แต่แต่ก็ทำทุกอย่าง
เช่นอะไรครับ
เช่นทำให้เป็นโรควิตกกังวลคิดมาก ถูกต้องอย่าไปคิดมากเลย เธอยังคิดขนาดนี้เลย
ใช่เนี่ยกระตาก็ลอยลอย
อ๋อ
ลอยลอยโมโห
อ๋อนี่ส่งอาการไปให้แม่เธอใช่ไหม
ใช่เนี่ยตาก็ลอยลอ
แม่เธอก็เลยเป็น
ย
โรคคิดมาก คิดแล้วคิดอีก ย้ำไปย้ำมา
ใช่ลอยลอยหมุนไปหมุนมา
คิดไม่จบไม่สิ้น
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้เลยเพราะเธอเป็น
ใช่ครับ เขาก็เป็น
ร่วมกันอ่า
ร่วมกันใช่
ถูกต้อง อ่า มีปัญหาผู้
ไปด้วยกันไปเลยไปเลย
การเงินติดขัดใช่เปล่า
ครับ
โอเค แล้วเขาจะไปมีความรักอะไรอีกอ่ะ
ก็ไม่ต้องไปหาความรักหรอกหลวงตา รักกับพวกหนูนี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละนะหลวงตานะ
เหรอ ไม่ต้องไปรักใครรักกันเอง
ใช่รักกันเองไม่โกหกด้วยนะหลวงตานะ
อ่าสรุปแล้วปัญหาที่มีทั้งหมดเนี่ยเด็กสองคนนี้เองเอาง่าย ๆ กินอะไร
ให้กินด้วยเหรอ
จะได้ไปเกิดสักทีหนึ่งไป
กินเลยหลวงตา
ว่าไป
กินพิซซ่าก็กินสปาเกตตี้กินเบอร์เกอร์ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวมันไก่ก็ได้นะหลวงตาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อ่าพอน้ำหนมเซเว่นนะ
น้ำหนมเซเว่นก็ได้ แต่ว่าขอเป็นแซนด์วิชหรือว่าก็เป็นพิซซ่านะหลวงตา
อ่าอ่าพอจดทันหรือเปล่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นตามนี้
แค่ไหนแค่นั้นพูดใหม่ได้นะ
ไม่ได้ จดไม่ไหวแล้ว
เหรอ
โลกเดียว อ่ามันคงจะได้ครบแหละ ใช่ไหม
สี่อย่าง
สี่อย่างอ่า
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
อายุเด็กนักเรียนได้ไหมอะอยากไปโรงเรียน
ชุดนักเรียนได้หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ครับ
ห้าถึงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ไปครับไปครับของสักสามโลกบสามตัวก็พอแล้วหลวงตา
โอเค สังฆทานหนึ่งหรือสอง
สองชุดครับ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
โอเค บวชเลยจะได้แยกย้ายกันไปเกิดตั้งใจปฏิบัติตามนี้
ครับ
บายบายไปได้
ได้ครับหลวงตา
มา มาเร็วไปเร็วนี่อยู่เลยใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีอ่าคำถามอีกค่ะ แล้วต่อไปนี้คือ
คำถามอีกแล้ว
ความรักจะประสบ
ขอเพิ่มอีกห้าวัน
คำถึงหนึ่งคำถามห้าวัน
ใช่หนึ่งคำถามบวกอีกห้าวัน
คือ
อาจจะสวยเลยกู
ตั๋ว ตั๋วกลับฟินแลนด์วันที่สามสิบอะค่ะ
มีอะไร
ตั๋วกลับเพราะว่าอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ
สามสิบเดือนไหน
สามสิบเดือนกรกฎาถ้าเราบวชวันนี้ก็คือออก
ก็นี่ยังไม่ถึงสามสิบไง
ก็ได้ไง
ก็ถ้าบวกอีกห้าวันก็คือเกินนะคะ
แล้วจะไปถามทำไมอีกอะ
โอเคโอเคค่ะค่ะ
ไปถามทำไมมันก็ได้อยู่แล้วไง
ค่ะ
ก็สามสิบวันมันมันสี่สิบวันอ่ะเหลือเวลาอยู่ตอนเนี้ย
ตามนี้ใจเข้าไปก่อนจบแล้วค่อยว่ากัน บ๊ายบาย
ได้หลวงตาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องกลับพอดี
ครับ
ตามนี้ไปได้
ค่ะ
ครับหลวงตา
เรียบร้อย
ครับลาหลวงตาก่อนนะ
โชคดีไป อ้าว ลายที่สอง